สวัสดีครับ วันนี้จะมาตำส้มตำกินครับ
Wow.
ก่อนอื่นก็ต้องวัตถุดิบก่อนนะครับ เตรียมแล้วนี่ไปซื้อมานะครับถุงละ25 บาทครับ จะให้มีครบเลยนะครับ พริกไม่ว่าจะพริกมะนาวมะนาวลูกหนึ่ง
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาตำส้มตำให้กินนะครับอันดับแรกก็ใส่พริกใส่กระเทียม แล้วก็ใส่น้ำตาลไปเลยนะครับ ที่เหลือก็แล้วก็ใส่ปลาร้าใส่เส้นมะละกอเลยนะครับ อีกหน่อยก็ตำไหมครับ เดี๋ยวจะชิมดูนะครับว่าเป็นไงบ้างตำไปก่อนนะครับ แล้วก็โอ้ลืมใส่มะเขือเทศนะครับ แล้วก็บีบมะนาวใส่ไปนิดนึง ใส่เยอะไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเปรี้ยวครับแล้วก็เสร็จแล้วครับ
ครับส้มตำก็ตำเสร็จแล้วนะครับ มากินด้วยกันครับ ไม่เผ็ดเท่าไหร่ครับ เพราะว่าผมกินเผ็ดไม่ได้นะครับ นี่จะเป็นหอมเปรย์นะครับ หรือว่าผักชีใบเลื่อย อร่อยครับ ทำเองถ้าไม่อร่อยก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ กินส้มตำต้องกินแบบนี้นะครับ เอามือแบบจับเลย ไม่ต้องใช้ช้อนนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ